กราบสวัสดีท่านนายกนะคะท่านรัฐมนตรีทุกท่านแล้วก็ท่านรองประธานแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอนำเสนอในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ก่อนโควิดประเทศไทยอยู่ในลำดับ 8 ของโลก ที่มีปริมาณนักท่องเที่ยวมากที่สุด ลำดับ 4 ของโลกที่มีรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติมากที่สุด เราได้รับนักท่องเที่ยวถึง 40 ล้านคนในปี 2562 ด้วยปัจจัยดีๆหลายอย่างรวมถึง Thai Hospitality หรือคนไทยและคนไทยที่เป็น Soft Power สำคัญโด่งดังทั่วโลกนะคะ ประเทศไทยมีศักยภาพในการเพิ่มทั้งจำนวนและรายได้ท่องเที่ยวแน่นอน รัฐบาลตั้งเป้าหมาย รายได้จากนักท่องเที่ยวในปีหน้า 3 ล้านล้านบาทค่ะเพิ่มจากปี 2562 อีก 1 ล้านล้านบาท เราจะต้องเพิ่มรายได้จากนักท่องเที่ยวต่อคนมากขึ้นรวมถึงกระจายนักท่องเที่ยวสู่แหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายยิ่งขึ้น ปัจจุบัน หลังโควิดมีการเปลี่ยนแปลงในการท่องเที่ยวอย่างชัดเจนนะคะ 1. มีตลาดใหม่ๆเข้ามามากขึ้นนักท่องเที่ยวใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้น พฤติกรรมนักท่องเที่ยวที่ต้องการหาประสบการณ์ที่แตกต่างและนักท่องเที่ยวใส่ใจในสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ ดังนั้นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงเราจะต้องชูภาพลักษณ์ประเทศไทยในเรื่องของ Soft Power วัฒนธรรมและการใส่ใจธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม Quick Win ที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะแบ่งออกเป็น 3 ประเด็นหลักคือในเรื่องของการพัฒนาคนและแหล่งท่องเที่ยวการเชื่อมโยงข้อมูลและหน่วยงาน และการพัฒนาตลาด จะคละอยู่ในกรอบเวลาที่ต่างกันไปนะคะ ภายใน 100 วันอยากให้มีการเติมเต็มบุคลากรภาคการท่องเที่ยวที่ยังขาดแคลนอยู่ โดยทำแพลตฟอร์มเชื่อมโยงบุคลากรทุกระดับทักษะ รวมถึง Soft Power Skill แรงงานสร้างสรรค์ในอนาคตตามนโยบาย OFOS ด้วยนะคะกับผู้ประกอบการต่างๆในภาคการท่องเที่ยว จัดให้มี Tourism Entrepreneur Outreach Program สำหรับผู้ที่สนใจแต่ไม่มีองค์ความรู้สอนวิธีการทำธุรกิจสร้างผู้ประกอบการใหม่ในแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่มีความพร้อม ทำ Service Brand ของประเทศไทยให้ชัดเจนเพื่อปลุกจิตวิญญาณในการให้บริการที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของไทยให้กับผู้ให้บริการนักท่องเที่ยวทุกภาคส่วน สำหรับ 6 เดือนนะคะสิ่งที่อยากเสนอในเรื่องของตลาดคือ เนื่องจากนักท่องเที่ยวใช้สื่อดิจิทัลมากขึ้นเราควรมีการสนับสนุนดิจิทัลคอนเทนต์เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวไทยสู่ตลาดโลกหลากหลายดิจิทัลแพลตฟอร์มรวมถึง YouTube และ Streaming Service ที่มีความนิยมเช่น Netflix เป็นต้นนะคะ รวมถึงการจัด Travel Bloggers Exchange ระดับนานาชาติ เชิญชวนบล็อกเกอร์ต่างชาติเที่ยวไทย และเพื่อตอกย้ำไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวโลก ดึงงาน Travel Fair หรือ Travel Conference ระดับนานาชาติมาจัดที่ประเทศไทย จะเป็นกลุ่ม niche ที่เราต้องการก็ได้ เช่นกลุ่ม Luxury หรือ LGBTQ เป็นต้นนะคะ และในเรื่องของการพัฒนาคนและการยกระดับผู้ประกอบการท่องเที่ยว ควรมีหน่วยงานเดียวที่รับผิดชอบและดำเนินการอย่างมีระบบ โดยมีการวิเคราะห์ทำ Master Plan ระยะยาวที่วัดผลและต่อยอดได้ ภายใน 1 ปี ตั้ง Thailand Tourism Data Center เป็นศูนย์รวม Data ที่เรามีอยู่แล้วจากหลายหน่วยงานทั่วประเทศที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เช่นจำนวนเที่ยวบิน จำนวนนักท่องเที่ยวและสัญชาติ และแชร์ Data แบบ Real Time หรือวันต่อวันให้ผู้ประกอบการเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตามมาตรฐาน GSTC Global Sustainable Tourism Council หรือสภาท่องเที่ยวยั่งยืนโลก เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยในด้านสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมในเชิงท่องเที่ยวนะคะ สุดท้ายนะคะ Soft Power จะวาง positioning ประเทศไทยเป็น Creative Powerhouse ประเทศที่มีอิทธิพลในด้านการสร้างสรรค์ของโลก ดังนั้นควรมีการส่งเสริมและโปรโมทการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์หรือ Creative Tourism และผลักดันเมืองท่องเที่ยวเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของ UCCN หรือ UNESCO Creative Cities Network ส่วนในกล่องสีแดงนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่ต้องการให้รัฐสนับสนุน ในเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายและระเบียบที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาการท่องเที่ยว กฎระเบียบแบบ one size fits all ไม่สามารถนำมาใช้กับกิจการที่มีอยู่หลากหลายรูปแบบ และหลากหลายพื้นที่ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ควรมีหน่วยงานเจ้าภาพ ผลักดันในเรื่องที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบ one stop service ที่สามารถบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆของรัฐที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว และมีหน่วยงานช่วยในการเชื่อมโยงสถานศึกษากับธุรกิจท่องเที่ยว เพื่อเป็นการสร้างบุคลากรท่องเที่ยวรุ่นใหม่ รองรับอนาคตของการท่องเที่ยวที่จะมีขยายตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้เวลาในวันนี้ค่ะ